ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เวียดนามถูกแบ่งเป็นเหนือกับใต้ เวียดนามเหนือมีโซเวียตหนุนหลัง เวียดนามใต้มีสหรัฐค้ำไว้ สหรัฐกลัวคอมมิวนิสต์จะลามทั่วเอเชีย จึงส่งทหาร อาวุธ และระเบิดเข้ามาเต็มที่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า สงครามเริ่มเดือด นาปาล์มถูกทิ้งใส่หมู่บ้าน ป่าไม้ถูกเผา เด็กถูกเผา คนวิ่งหนีไฟกลางวันแสกๆ สหรัฐส่งทหารกว่า สอง ล้านนาย แต่กลับไม่มีใครรู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เวียดกงสู้ด้วยกับระเบิด กับใจที่ยอมตายเพื่อบ้านเกิด สุดท้ายสหรัฐถอนกำลังกลับ ท่ามกลางความเจ็บที่ไม่มีคำว่าชนะ สงครามยืดเยื้อกว่า ยี่สิบ ปี ทหารอเมริกันตายกว่า ห้าหมื่นแปดพัน นาย พลเรือนเวียดนามตายหลายล้าน สงครามนี้ไม่ได้สอนให้กลัวคอมมิวนิสต์ แต่มันสอนว่าอย่าประเมินหัวใจของคนที่สู้เพื่อบ้านต่ำเกินไป